เอ้ายังไงล่ะ นัดมาที่ร้านมีอะไรอย่างนั้นเหรอฮึมีเรื่องอะไรหรือเปล่า หน้าตาดูเครียดเครียดนะ
คืออย่างนี้นะนาย
มีอะไรอ่ะ พูดมาดิ
ฉันน่ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้น่ะ กระเป๋าตังค์จะแฟบมากเลย พอดีช่วงก่อนหน้านี้น่ะ ซื้อของที่อยากได้เยอะเกินไปหน่อย เดือนนี้ก็ดูเหมือนจะไม่พอใช้ซะแล้วแหละ
อืม ปัญหาเรื่องเงินอย่างนั้นเหรอ แหมแย่จังเลยนะ ฉันเองก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกันน่ะ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ แต่ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะนะ อืม ทำอะไรได้บ้างล่ะเนี่ยเวลาแบบนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันช่วยคิดแล้วกัน อืม <clears throat> ฉันคิดว่าเวลาแบบเนี้ยเราควรที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้เงินมานะไม่ควรรอ เดี๋ยวกว่าพ่อแม่เธอจะให้ตังค์เนี่ยก็คงอีกหลายวันเลยใช่ไหม
ใช่ อีกหลายวันเลยแหละ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ถ้าไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินฉันต้องอดตายแน่เลย
อย่าเพิ่งคิดไปถึงขั้นนั้นเลย เอาเป็นว่าฉันพอจะมีหนทางดีๆอยู่นะ นี่เธอทำอาหารเป็นใช่ไหมล่ะ
อืม ก็พอเป็นอยู่หรอกนะ ว่าแต่มันทำไมเหรอ
เอางี้แม่ เราลองมาเปิดร้านอาหารอะไรสักอย่างหนึ่ง ร้านเล็กๆน่ะ ลองวางขายดูแถวนี้ อาจจะเป็นที่ชื่นชอบของคนแถวนี้ก็ได้นะ เราอาจจะขายดีเลยก็ได้อะ จริงแม่เธอคิดอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ย ความคิดดีไม่เทเลย ว่าแต่ทำอะไรขายดีนะ
ต้องเป็นอะไรที่เอ่อง่ายๆไม่ยุ่งยากแล้วก็ขายได้แบบเร็วๆอ่ะนะทำได้เยอะ
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะลองคิดดูว่าแต่เราจะตั้งร้านตรงไหนกันก่อนฮะ บ้านของฉันเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีคนผ่านสักเท่าไหร่ด้วยสิ
ๆฉันคิดว่าถ้าตั้งแถวแถวโรงเรียนของเราน่าจะดีนะ เพราะว่าตอนเช้าก็ต้องมีนักเรียนเดินผ่านแล้วก็ตอนเย็นอ่ะก็ต้องมีนักเรียนเดินผ่านเหมือนกันอยู่หน้าโรงเรียนเลยน่าจะเป็นที่เอ่อเด่นเห็นชัดดีแล้วก็ พอเราจะขายพอเราจะต้องเรียนเนี่ยเราก็สามารถเข้ากลับเข้าไปในโรงเรียนได้ง่ายๆเลยนะ เป็นไงดีไหมล่ะ
เฮ้ยดีเลยดีเลยแต่ว่าเราต้องเดินหาที่ตั้งกันก่อนนะหาที่ตั้งร้านน่ะ
อืมเอาสิไปด้วยกันล่ะไปด้วยกันเลย
เยี่ยมเลยงั้นนายลุกขึ้นมาแล้ว เอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นธุรกิจร้านอาหารสุดน่ารักร้านอาหารพารวย เอ๊ะจะชื่ออะไรดีกันนะ แต่อันดับแรกก่อนที่จะคิดชื่อเราต้องหาที่ตั้งร้านกันก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว ต้องหาที่ตั้งแบบเด่นๆเลย
ได้เลย หน้าโรงเรียนเราวิ่งไปดูแถวหน้าโรงเรียนก่อนดีกว่าตรงไหนมีที่ว่าง เนี่ยไงประตูโรงเรียนตรงนี้เลยดีไหม
ตรงนี้เลยเหรอ
มันติดบ้านใครหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้อะไปดูกันก่อนตรงนั้นนะตรงนั้น ตรงนี้โอ้ตรงนี้มีบ้านคนอยู่ด้วยอะ แต่ว่า มีคนอยู่หรือเปล่าก่อน
นั่นสินะ ไม่แน่บ้านหลังนี้อาจจะยังไม่มีคนเช่าก็ได้เพราะไม่มีรถจอดเลย
เออจริงด้วยแฮะ เฮ้ยดีเลยงั้นเราตั้งร้านกันตรงนี้เลยดีไหมเนี่ยมันอยู่หน้าประตูโรงเรียนพอดีเลยเห็นป่ะ โอ้โหทำเลดีดีเนาะนายว่าไหม
อ๋อฉันก็คิดอย่างนั้นแถมอยู่ใกล้ร้านซูชิที่นักเรียนโรงเรียนเราชอบมากินกันด้วยนะ
เออเลิศไม่เลวเอาแหละเรามาเริ่มตั้งร้านกันเลยดีกว่านะ
อ๋อโอเคได้เลย
ว้าว โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่พร้อมมากมีทั้ง ส้มตำมีทั้ง กุ้งเผาปลาเผา นี่ดูพร้อมเลยมีข้าวมีไก่ย่างด้วยมีโต๊ะพร้อมตู้น้ำ สุดยอดเลย ขอบคุณนายมากเลยนะที่มาช่วยตั้งร้าน
อ๋อแค่นี้เองเดี๋ยวยังไงฉันจะมาช่วยเสิร์ฟด้วยแล้วกันนะ
เยี่ยมไปเลยทีนี้เราจะต้องรวยกันแน่ๆรวยเละแน่นอนนาย
ฮะใช่ไหมใช่ไหม
อืมเดี๋ยวเราจะทำยังไงดีแบบว่าเรียกลูกค้าประชาสัมพันธ์กันยังไงดีนะ
อันดับแรกฉันคิดว่าเราต้องมีชุดยูนิฟอร์มก่อนนะ
ชุดยูนิฟอร์มโหต้องมีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพื่อที่ว่าจะได้เด่นสะดุดตาไงนอกจากร้านที่มีเต็นท์สีแดงแบบนี้แล้ว
อย่างนั้นหรอ เฮ้ยดีนะดีอ่าเดี๋ยวเราไปหาชุดใส่กันดีกว่าป่ะ
ไปดิ
ฮ่าฮ่าชุดพร้อมแล้วล่ะนายเป็นไงปังมาก
โอ้ยฉันต้องใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เผื่อสาวๆกรี๊ดแล้วเขาจะได้มาซื้อเยอะๆไงนาย
เอางั้นเหรอจะไม่โดนจับใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกเอ้าเรามาเริ่มขายกันเลยดีกว่าแม่อันดับแรกเรามาแชะภาพเป็นที่ระทึกกันก่อนหนึ่งสอง สวย
เยี่ยมไปเลยครับ
เอาละเริ่มเปิดร้านกันเลยดีกว่า